สวัสดีค่ะ อีกคลิปหนึ่งนะคะ ตอนนี้ป้าเปียกก็ยังเดินทางอยู่ ยังไม่ถึงที่หมายนะ แต่คลิปนี้ป้าเปียกให้ดูท้องฟ้าอากาศนะคะ พี่น้องดูสิ โอ้โห ความจริงแล้ววันหยุดนี้ บางทีเราก็อยากไปเที่ยวใช่ไหมคะ อย่างเด็กๆนี้วันเสาร์อาทิตย์ก็อยากจะไปเที่ยว แต่ถ้าอากาศเป็นแบบนี้ ไปเที่ยวตามแบบอย่างที่ป้าเปียกชอบก็คือชอบธรรมชาตินะคะ เที่ยวตามห้วยหนองคลองบึงอะไรก็ว่ากันไป ไปเที่ยวตามทุ่งท้องไร่ท้องนานะ ตามทุ่งนาแบบนี้ป้าเปียกก็ชอบแบบนั้นนะ ตั้งแต่เด็กนะ ตั้งแต่เด็กมาจนปูนนี้ป้าก็ยังชอบธรรมชาติ ป้าไม่ค่อยได้เข้าไปเที่ยวในเมือง ในที่ที่มีอะไรเจริญรุ่งเรืองกับเขาหรอกนะคะ ก็เลยกลายเป็นคนชอบแล้วก็รักธรรมชาติแบบนี้ พอพูดถึงวันเสาร์อาทิตย์จะต้องไปเที่ยวนี้ ถ้ามีลูกเล็กๆ ใช่อยู่นะคะ ตอนที่ลูกเรายังเด็ก ยังเล็กอยู่ ก็ได้พาลูกไปเที่ยวในเมืองอยู่หรอกเนาะ ไปเที่ยวให้ลูกๆหาประสบการณ์ ไปดูหนังบ้าง ไปดูอย่างเช่นวันเด็กวันนั่นวันนี้ก็ไปเที่ยวดูตามงานตามการงานกาชาด ตามงานประจำปีอะไรต่างๆ งานแห่เทียนนะคะ ก็พาลูกไปเที่ยวไปชมอยู่นะคะ เพื่อที่จะให้ลูกได้เปิดหูเปิดตานะคะ เหมือนป้าเปียกได้ยินน้องน้ำมนต์ลูกของลุงพลป้าแตนนะคะ พูดวันนั้นรอคุณพ่อคุณแม่จะกลับบ้านนะคะ แล้วก็สัญญาไว้ว่าจะพาไปดูหนังเรื่องที่เขาชอบกันนะคะสำหรับป้าก็จำไม่ได้ว่าเขาอยากดูเรื่องอะไรนะ เห็นน้องพูดอยู่วันนั้น แล้วก็เมื่อคืนนะ ตอนแรกก็ลุ้นใช่ไหมคะ ลุ้นมากเลยว่า เมื่อคืนเมื่อวานนี้ที่ลุงพลมีภารกิจต้องจะขึ้นศาลอะไรไปฟังสืบคดีอะไรนะคะ ก็ลุ้นอยู่ว่าจะเลิกดึกไหมเนาะถ้าดึกเกินไปก็อาจจะกลับบ้านไม่ทันในคืนนั้น แล้วก็เขาอาจจะไปไม่ทันสำหรับเตรียมตัวที่จะพาลูกไปดูหนังไปเที่ยวนะแต่พอดีว่าเมื่อวานนี้ไม่ดึกนะคะ ไม่ดึกมากจนเกินไปนะคะ ก็ทานอาหารกับทีมทนายเสร็จแล้วก็ลุงพลป้าแตนก็ได้เดินทางกลับบ้านตั้งแต่เมื่อคืน แล้วป้าก็ตื่นเช้าขึ้นมาป้าไม่ได้ดูนะ ป้าก็เตรียมงานของป้าไม่รู้ว่าเขาได้เตรียมตัวได้ไปดูหนังกันหรือเปล่า แต่ว่าได้ยินลุงพลกับป้าแตนพูดนะคะ เมื่อคืนนี้ ตอนที่กำลังเดินทางกลับมาเนาะป้าก็ดูไลฟ์สดลุงพลเขาก็บอกว่าเขาจะไปตามสัญญานะ จะพาลูกไปดูหนัง อันนั้นก็คือภาระความรับผิดชอบของคุณพ่อคุณแม่ที่ลูกยังเด็กอยู่นะคะ ถึงแม้ว่าจะเริ่มเป็นวัยรุ่นแล้ว เขาก็อยากจะไปเที่ยวตามที่วัยรุ่นอยากไป ก็คือวัยรุ่นอยากดูหนังเรื่องที่เขาชอบอะไรแบบนี้นะคะ ก็คุณพ่อคุณแม่ก็ยังต้องดูแลรับผิดชอบลูกๆนะคะ ต้องให้เวลากับลูก ถึงแม้ว่าพ่อแม่นั้นจะลำบากเหน็ดเหนื่อยเพียงใด แต่เพื่อลูกแล้วนะคะ ก็ต้องให้เวลากับลูกด้วยนะคะ ก็ต้องแบ่งเวลาให้กับลูกให้กับครอบครัว ในการที่จะทำกิจกรรมดีๆด้วยกัน อย่างเช่นไปดูหนังด้วยกันในโรงหนังเนี่ยมันก็เป็นกิจกรรมที่ทำร่วมกันภายในครอบครัวทำในสิ่งที่ชอบ คุณพ่อคุณแม่ก็อาจจะชอบด้วยนะคะ ดูหนัง แต่ว่าถ้าไม่ชอบลูกชอบนั่นก็คือความสุขนะคะ ลูกยังเล็กๆเนี่ย ถ้าลูกอยากจะทำอะไรอะไรยังไง ก็ขอให้ลูกมีความสุข ตอนนี้เหมือนกันที่ป้าเปียกลูกโตแล้ว จนว่าเขามีครอบครัวแล้วก็มีหลานโตเป็นหนุ่มแล้วนะคะ ในนี้หลานก็ชอบเล่นกีฬา ตอนแรกก็หลานนี่ไม่ชอบออกจากบ้านนะคะ ชอบอยู่แต่บ้านไม่ชอบไปไหน ตอนที่เขายังเด็กอะเนาะยังเล็ก พอไปโรงเรียนก็ได้เจอแต่เพื่อนที่โรงเรียน กลับมาบ้านก็อยู่แต่กับตากับยายนะคะ ทีนี้ก็ไม่ค่อยได้ไปเล่นกับเพื่อนที่ไหน คือเขาไม่ไปแหละ บอกว่าไม่อยากจะไปเล่นกับเพื่อนหรือชวนเพื่อนมาเล่นที่บ้านเราก็ได้นะลูก เพื่อนก็ไม่มา เขาเองก็ไม่อยากออกไปนะ คุณตาก็จะไปส่งอยู่เด้อนะคะ ถ้าออกไปเที่ยวไปเล่นกับเพื่อน บางทีก็ได้ชวนเพื่อนของหลานนะคะป้าเปียกก็ได้ชวนเพื่อนของหลานไปด้วยนะคะ ไปเที่ยวกันที่นู่นที่นี่เหมือนไปเที่ยวสงกรานต์บ้างไปเล่นน้ำพุน้ำอะไรตามงานที่เขาจัดกันนะเนาะถนนคนเดินถนนน้ำอะไร แบบนี้ก็เคยพาหลานกับเพื่อนนะคะ ไปเที่ยวแต่ทีนี้พอเขาโตขึ้นมาอยู่ม.ต้นนะคะ เขาก็เริ่มไปเมียงเมียงมองมองดูอาจารย์ ดูคุณครูพละนะคะ สอนกีฬาให้กับน้องๆให้กับเขาเองนั่นแหละนะคะ ให้กับเพื่อนๆนะคะ เรียนนั่นนี่แล้วเขาก็มีความสนใจกีฬาบาสเกตบอลนะคะ ทีนี้ก็ไปดูไปอยู่ๆก็ไปขอช่วยเป็นผู้ช่วยคุณครูนะคะ เป็นผู้ช่วยคุณครู คุณครูก็ให้ช่วยเนาะให้ดูเพื่อนๆซ้อมฝึกซ้อมจนกระทั่งต่อมาเขาก็เล่นได้คล่องขึ้นได้เก่งขึ้น แล้วก็รู้กฎกติกาของกีฬาประเภทนี้นะคะ แล้วคุณครูก็ให้เขาเป็นโค้ชช่วยคุณครูก็เรียกเป็นตาดีใจ เรียกว่าโค้ชน้อยนะคะ ก็ไปช่วยคุณครูนะคะแล้วก็มีเสื้อให้ มีเสื้ออาสา มีเสื้อของโค้ชอาสาที่ช่วยคุณครู ในการที่คุณครูเวลาฝึกซ้อม และหลังจากนั้นก็มีโค้ชจากในชุมชนนะคะ ที่เป็นผู้ใหญ่ในชุมชนก็ชวนไปเล่นใน บัสของชุมชนของเยาวชน นะคะ แล้วก็ของผู้ใหญ่อะไรเล่นแจมกันนะคะ ทีนี้ก็มีหลายคนเพื่อนๆของเขาที่ในโรงเรียนเนาะก็ออกไปเล่นด้วยกัน แล้วก็เป็นทีมขึ้นมาแล้วก็โค้ชก็พาไปแข่งที่นู่นที่นี่นะคะ ในระดับเขาเรียกว่ากีฬาพวก academy นะคะ ที่ออกไป แข่งขันระดับประชาชน แล้วก็ระดับจังหวัดระดับอำเภอระดับจังหวัด แล้วก็จะไปแข่งระดับประเทศอะไรแบบนี้เขาก็เลยเอาดีทางเล่นกีฬานะคะ เมื่อหลานชอบกีฬา เราก็ไม่ห้ามนะคะ ดึกดื่น จะเลิกค่ำนะคะ เวลาที่ฝึกซ้อมกีฬาตอนอยู่ม.ต้นนะเนาะ ก็เหมือนที่ป้าเปียกเคยเล่าเนาะตั้งแต่อนุบาลจนถึงม.ต้น คุณตาหรือไม่ก็แม่ของเขาก็รับส่งหลาน รับส่งตลอดเลยไปโรงเรียนไม่ได้ให้ไปเที่ยวเอง ไม่ได้ให้รถเที่ยวรถโรงเรียนหรือ รถประจำทางก็รับส่งเอาจนกระทั่งจบม.ต้นนะคะ พอถึงม.ปลายค่อยให้เขาขี่มอเตอร์ไซค์ไปเองนะคะ โตพอรับผิดชอบได้ก็ให้เขาขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปเอง แล้วเขาก็ไปซ้อมบาสนี่แหละนะคะ กีฬาบาสเกตบอล ซ้อมที่โรงเรียนบ้าง กับทีมโรงเรียนบ้าง กับทีมเยาวชนบ้าง นะคะ ก็ไปแข่งอยู่เสมอๆนะคะ ได้ไปแข่งได้รางวัลมาได้ถ้วยได้เหรียญได้ใบประกาศมา ก็ นี่แหละก็เลยรวบรวมผลงานนะคะ ก็เลย ยื่น portfolio นะคะ เข้าสู่มหาวิทยาลัย ก็ประมาณนี้คือเขาทำในสิ่งที่ชอบ ตายายก็ไม่ว่านะ คุณตาพาบากบั่นไปแข่งเนี่ย ขนาดตอนอยู่ม.ปลายนะเขาไปแข่งบางทีต้องกลับค่ำแล้วบางทีฝนตกบางทีอะไร คุณตานี่แหละอาสาพาทีม ของหลานเนี่ยไปแข่งเลยนะคะ โอ้คุณตาก็ทุ่มเทมากหลานก็เลย ประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งว่าเข้ามหาวิทยาลัยในสายที่เขาชอบ นั่นเองนะคะ อันนี้ก็เล่าสู่กันฟังว่าด้วยเรื่องการดูแลบุตรหลาน การดูแลบุตรหลาน การให้เวลากับครอบครัว การให้เวลากับลูกๆนะคะโอ้ FC ดูสิเนี่ย ว้าว ท้องฟ้าเป็นน้ำเลยนะ มีเมฆลอยเต็มเลย ถ้าจะมีฝนตกอยู่เป็นระยะระยะนะคะ เมื่อวานนี้ก็ตกปรอยๆอยู่ วันนี้ก็น่าจะตก ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ ให้เป็นกำลังใจคุณพ่อคุณแม่ เป็นกำลังใจให้ลุงพลป้าแต๋นน้องโอม น้องน้ำมนต์นะคะ ในการที่ถ้าอยากไปเที่ยวไปดูหนัง ไปทำกิจกรรมดีๆ ก็ขอให้มีความสุข ทุกคนมีความสุขในครอบครัวกันนะคะ มีเวลาที่ดีๆให้กัน สวัสดีค่ะ